ที่สุดเลยดูจากอันดับที่เขาขยับขึ้นมานะ
ครับผมและก็มาอย่างรวดเร็วเลยครับโดดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมไม่รอช้านะครับผม
ครับ
มากันเลยฮะตอนนี้ฮะเอาพายนั่นเองนะฮะ ไปจะจบที่ตรงไหนยังไงก็มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับนักกีฬาของตัวแทนบ้านเรานะครับผม
อุ้ย แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
เฮ้ยอะไรฮะน่ะ
VGM กับ IJ ครับ
อ่ะชกเลยเหรอ
บริเวณ blue zone ซึ่ง VGM ตอนนี้ขาดอีกแค่ประมาณ 30 คะแนน อันนี้คือโดยประมาณนะ ก็จะแซงทางด้านโทดักขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดโทดักเก็บคะแนนไม่ได้เลย
โอ้โหแต่ทรงแบบนี้นี่ IJ น่าจะยากนะครับเนี่ย
ครับ
ต้นเกมไม่ใช่ที่ของเขาเลยจริงๆฮะรอบนี้ฮะโอ้โห
วันนี้เก็บคะแนนได้เฉลี่ยแล้วโดดแล้ว 1-2 คะแนนแค่นั้นเองครับทางด้านฝั่งของตัว IJ ครับ
ไม่ไหวเลยฮะตอนนี้โดนไล่ที่ด้วยครับแล้วเขาจะหาเจอเลยไหมครับเนี่ย ปลายวีทาน ตามต่อครับปิด
หายไปอีก แต่ว่ามีคนเล่นที่ตู้อยู่นะครับ
แม็กลอรี่
อ่ะ ค่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆด้วย
น่าจะพยายามปิดงานให้ได้นะฮะ นี่ดู
วันนี้โพโค่ถ้าไม่บูย่าก็ที่2ถ้าไม่ที่2ก็ที่3นะ คือติด top 3แทบจะ8เกมเลยนะครับ
ใช่ แล้วเหมือนเรสเมื่อกี้ไปยิงกับทาง PE Sport ด้วยฮะเอ้ายังไงล่ะนะ
อ้าว เพิ่งบอกว่า13คะแนนไม่ยากแล้วเพิ่งบอ้กว่ามั่นใจแน่นอนว่าจะบูย่าแล้วก็มั่นใจว่าแก้ต้นเกมได้แล้วไปอีกแล้ว
โอ เมื่อกี้ก็เห็นว่ายิงได้อยู่ด้วยนะ
รีเวิร์สเลส
หันอีกทีคือหายเลย
ไม่รู้ทีมไทยจะมีกล้องหรือเปล่าด้วยเพราะจบเร็วเกินครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ไม่มีด้วยเพราะเร็วเกินไป
เร็วเกิน
บอกแล้วมันเร็วเกินไปคือเหลือบตามองไปทีนึงนี่แต่นั่นรีเวอร์เลสออกจากการแข่งขันไปซะแล้ว
ออกไปแล้ว
โอ้แบบนี้นี่มีโอกาสโดน
อ่ะไป
PE แซงนะ
ครับผม
ถ้าเกิด PE ทำคะแนนดีๆหน่อยนะครับน่าจะพอไล่ตามนะรีเวอร์เลสได้อยู่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้รีเวอร์เลสแก้ตัวจาก2โดดที่เสียไปกลับมาได้ดีแล้วแต่ถ้าเกิดน้ำโดดนี้ด้วยเท่ากับว่าเสียไป3โดดเต็มๆนะครับ
ใช่ ครับผม อ่ะ AVR ครับเจอกับทางฝั่งโฮมบอยครับจะกู้ศักดิ์ศรีหน่อยไหมฮะหลังจากที่โดนมาหลายรอบฮะ
ครับ
ดูฮะก๊อตคายเบิร์นผ่านมาตรงนี้เขาวอไว้ก่อนแล้วเดินเฉียงมาเจออยู่ในเต็นท์ตรงนี้น่าจะไม่รอดแน่นอนครับโดนชาร์จ นะบุกรวบจับเลยนะครับผมทางฝั่ง AVR ครับ
โฮมบอยครับเหลือสเปซแค่คนเดียว
<laughs> ยากอยู่นะครับเนี่ย
AVR ถ้าบูย่าขึ้นมาก็มันเหมือนกันนะ
อ่ะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันครับตรงนี้ทางฝั่งของ JV
JV
โอ้
อันนี้เป็นโอเค PE เก็บทางด้านฝั่งตัวริเวอร์เลสแบบแค่พริบตาเลยครับแล้ว IJ จบปุ๊บริเวอร์เลสแทบจะจบต่อเลยครับก็เลยกลายเป็น12ต่อ11ที่จบต่อกันไปครับ
ทันทีเลย
ส่วน JV ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเล่นกับทางด้านฝั่งโพโค่ได้ยินเสียงคอเล็กๆน้อยๆด้วยนะ
อุ้ย เอาไงครับ PE Sport ตัวนี้มี5 elim แล้วด้วยนะ
จบ10ได้นะสเปดออกจากเกมชุบไฟขึ้นมาแล้วครับแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับผม โอ้โห
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่อ่านคำนี้ว่าไฟก็ได้นะแต่ถ้าเป็นรุ่นผมมันอ่านได้อย่างเดียวแค่นั้นแหละ
กาย ไฟใช่ไหม
นะฮะ <laughs> เปลี่ยนเข้ามาเล็งเลยกำลังลอยๆ
อึ๊บ
โยกโยกมาขอส่องอีกทีนึงยังไม่แม่นเท่าไหร่
อุ้ย
คราวนี้ยิงไม่เต็มยิงไม่เต็มแล้วข้างหลังก็ต้องยิงงานยุ่งจริงๆของการบอกแล้วเข้ามาเก็บทางด้านสเปนตรงนี้ไปได้ครับ
โอ้ชุกเหลือเกินนะตรงนี้ฮะยิงกันรัวเกินนะพีสปอร์ต
โอ้โห ไฟสะดุดก้อนหินก็ตายแล้วครับเลื่อยแค่นั้นนี่ไง
จริงเอื้อ
โอ้โห
กลับสู่ร่างเดิมเหรอโฮมบอย
คือ อาจจะเป็นการกลับสู่ร่างเดิมแบบนั้นก็ได้ครับแล้ว PE นี่ก็ยังได้เก็บ elim เรื่อยๆด้วยนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหริเวอร์เลสจังหวะจบในเกมนี้ไม่เดียวซะเลยครับ
อุ้ยเจวีต้องระวังฮะมีคนไล่หลังมาเหมือนกันนะ
แต่ไม่สนอยู่แล้ว
จะเอาใช่ไหม
no สน no care
น่าลิมิตโดนฮะอ้าวนี่ไงโอ้คูก้าโดนต่ออีก
อะไรยังไงก็ได้
เอาแล้ววิธานยังไงฮะนะ
JV บอกจบเร็วพักเร็วเกมนี้ <laughs> จบเร็วพักเร็วเพราะว่าไปเสิร์ฟให้ VGM เขาแทบจะหมดทีมอยู่แล้วครับ เหลือ1คนโปเตเต้ ไม่น่าจะทำอะไรได้นะแบบนี้น่าจะเป็น VGM เอาไป8 elim นิ่มๆครับเหลือแค่คนเดียวต้องดูว่าจะ
ใช่ฮะ
trade คืนมาได้สัก1 elim หรือเปล่าไม่พ้นจริงๆจบเร็วพักเร็ว
จบแล้วก็พักเร็วจริงนะแต่ก็นี่แหละ
จบไปแล้ว
ไปริมฮะต้องดูว่า
ครับ
VG จะทำยังไงต่อจากนี้ไปนะครับ
เกมสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะแล้วทางด้านของ JV บอกแล้วเขาไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับตอนนี้คือเดินหน้าบวกเลยคือลองวัดได้เลย
ใช่ฮะ เขาคือทุกแต้มที่ได้มามันคือกำไรหมดอะตอนเนี้ยณเวลาเนี้ย
ใช่แล้วก็เก็บไปแก้เก็บไปปรับปรุงได้ถ้าเกิดสมมติมันดีเราอาจจะเล่นอย่างนี้ต่อได้แต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่ดีผลลัพธ์แบบที่เจอกับ VGM เนี่ยก็กลับไปคุยกันว่าอาจจะแก้วิธีการเข้าแบบนี้ยังไงนะครับ
แต่ก็น่าเสียดายสำหรับเลสเหมือนกันจริงๆนะที่รอบนี้คือมีโอกาสที่จะขึ้นที่2ได้เลยนะถ้าเกิดว่าทำคะแนนดีๆแต่ก็
เนาะ ใช่ครับ
พริบตาเดียวหายหมดเลยอะ
ขอแค่13คะแนนเท่านั้นแหละขอแค่ปลดล็อก200ได้ ยิ่งถ้าเกิดไปได้ถึงบูย่าแล้วคะแนนเฉลี่ยไปถึงระดับ30คะแนนเนี่ย ก็เกือบจะแซงที่2ได้จริงๆนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงวันนี้โพโค่น่าจะจบที่2แน่นอน
ครับผม ใช่ฮะ ไม่เป็นไรครับยังมีพรุ่งนี้ให้ลุ้นให้กำลังใจกันต่อได้นะครับเอาแล้วตรงนี้มาเจอกันกลางวงเต็มไปหมดเลยกลางวงล้อมในจังหวะที่
ใช่
AVR กับทางฝั่งแรงกิ้งยังไงดีครับแฮนยังหามุมเล่นไม่เจอจ่าขิดกับพงอึมฮะเอาไงครับ วาร์ปเลยเหรอฮะโอ้โหเข้ามาเจอครับเก็บงานโอ้โห AVR ก้อนขายจัดให้
เอาสิเอาสิแล้วออกมาเหรอออกมาเหรอ
เข้าวาร์ปเหรอ อ้าวเข้าวาร์ปมาทำไม
ยืนรอกดเลยครับตรงนี้นะฝั่งตัว AVR แล้วกลายเป็นทางหน้าของแรงกิ้งจบเองคือ AVR กำลังลื้อ Airdrop อยู่ ทางนั้น
แล้วเข้าไปนัวกับเขา
ตัวฝั่งแรงกิ้งเปิดประตูวาร์ปมาเปิดประตูวาร์ปมาแต่ AVR เข้าประตูวาร์ปนั้นไปแล้วพอแรงกิ้งจะตามกลับมา AVR ดักประตูครับจบเลย
แล้วคือออกวาร์ปมามีคนชนให้แล้วติดวอลด้วยนะเรื่องของเรื่องคือ <laughs> มันไม่มีมุมหนีแล้วก็ยังจะเข้ามาทีละคนด้วยฮะอันนี้ก็กลายเป็นจังหวะที่อาจจะตายตามกันไปหน่อยนะฮะ
ครับ จังหวะนรกไปหน่อยคือนรกตั้งแต่ AVR กำลังรื้อ Airdrop แล้วมีคนมายิงแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังแก้ตรงนั้นมาได้ครับเหลือ7ทีมในพริบตา
ใช่ อย่างรวดเร็ว
สุดยอดมากทุกคน
นะบอกแล้วไม่เร็วสุดก็ช้าสุดไปเลยนะในรอบนี้ฮะ
ครับ แต่รอบนี้นี่กลายเป็นเร็วสุดแล้วถ้า PE ปราบทางด้านโทจากตรงนี้ได้อีกนะ รู้เรื่องนะ
ต้องเงาหน่อยละไหมโทดักคือ ไม่มีแต้มมาหลายรอบแล้วนะฮะในตอนนี้ก็ ต้องลุ้นนะครับเพราะว่ายังคงติดอยู่ใน6 7และ8ได้อยู่เป็นไปได้หมดเลยฮะ
ใช่ครับแล้ว VGM ยังรอดด้วยซึ่ง VGM อยู่อันดับ 7 นะครับ
ใช่
ก็จะทำคะแนนจี้โทดักขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าโทดักผมว่าน่าจะเลือก safe แล้วแหละ
ครับผม Expand ตอนนี้ไม่มี elim เลยนะครับปกติเขาจะชอบนัวไฟนะแต่รอบนี้
ครับ
เล่นช้าลง
ไม่ไหวช็อต คือหน้ามืดไปแล้วครับ
จริง
Expand เพราะว่าโดดแรกๆวันนี้ยังเล่นได้ดูดีอยู่เลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าพอโดดหลังๆมาไปจบที่ 11 ที่ 12 เนี่ยเริ่มจะเหนื่อยเหนื่อยหรือเปล่าแล้วทางด้านฝั่งโทดักตรงนี้ทางด้านโนกิเสียไปแล้วครับตัว LBT เข้าไปกด LBT เข้าไปกดเก็บทางด้านตัวเฟคีมาได้ด้วยโทดัก ถ้าจบตรงนี้นี่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าทางด้านฝั่งตัว PE นี่เขากำลังจะไปต่อแล้วมีโอกาสจะแซงทางด้านริเวอร์เลสด้วยในขณะที่โทดักถ้าเกิดต้องไปรั้งอันดับ 6 เนี่ยความตึงเครียดตรงนั้นนี่มันมากมายมหาศาลครับ LBT หาคนอยู่ปล่อยเพื่อนกดในบริเวณหลุมไอวอลตรงนั้นไปเรื่อยๆครับ PE กำลังไล่ตามแล้วก็จะเก็บทางด้านตัวโทดักตรงนี้โทดักสวนกลับมาก็จริงแต่ว่าจำนวนคนมันเหลือแค่คนเดียวไม่น่าจะไหวไม่น่าจะไหวแล้วทางด้านฝั่งตัวบาร์อ้อมาสวัสดีไมเฟนแล้วเขามายิงต่ออีกหนึ่งทีเก็บทางด้านฝั่งตัวแทร็ปไปได้เรื่อยๆครับแต่ว่าทางด้านโทดักยังไม่จบครับ
อุ้ย โอ้แต่ก็งานยากเลยฮะในเวลานี้ฮะเพราะว่า โอกาสเหลือน้อยลงเรื่อยๆเลยฮะ
นี่ฮะเพื่อนชุบขึ้นมาให้แบบทันท่วงที อีกทีหนึ่งครับตรงนี้ทางด้านฝั่งของตัวโทดักพยายามที่จะเรียกเพื่อนกลับมานะครับ
โอ้โอกาสมีไว้ให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งต้องมาดูกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนในตอนนี้ฮะหวาดเสียวเหลือเกินฮะ แต่ PE Sport นี่
โอ้โห
ไฟท่วมไฟลุกจริงๆนะในรอบนี้ฮะ
ฉุดไม่อยู่แล้วยิ่งเรเวอร์เลสจบไปก่อนได้ด้วยนี่ PE น่าจะสบายเลยครับในเรื่องการเก็บคะแนน
ใช่ โอ้ DXL ฮะกับ Xpair ในตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเลยฮะ หลังจากที่เคยฮอตอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้เหมือนเครื่องยังไม่ติดเลยฮะดับยาวๆแล้วแฟดมาเจอกับทางฝั่งของ PE ที่กำลังร้อนแรง
ครับ
เอาไงดีครับ ชิน เจอไหม วงการรออยู่นะฮะ เอ้ยอาจจะอันแน่วอไปที แจกไปหนึ่งนัดเจ็บอยู่เหมือนกันครับชินต้องหลบเลยฮะ
ครับไม่รู้สะดุดอะไรนะน่าจะกระสุนปืนครับตรงนี้เจ็บเหลือเกิน
โอ้โหเฉียวชนเกือบล้มบาดเจ็บนะกระสุนผ่านหน้าไปทีหนึ่งเบลครับมองเห็นอยู่ปุ๊บลองเคาะโอ้โดน วอ
เจอไอวอลก็ยิงไอวอลเจอคนยิงคน
ยิงหมด
เจอนกยิงนกตรงนี้
แต่รอบนี้แฟดเหมือนจะไม่เข้มเท่ารอบที่ผ่านมานะ
ครับ
เหมือนเขาไม่เจอคนที่ให้สู้เลยปะช่วงแรก
แต่พยายามอยู่แล้วตรงนี้หนีมาชุบยันสโนฟอร์ครับตัวเฟคี่เอาให้มันคุ้มที่สุดครับ นี่ครับแล้วน่าจะชุบได้ครับ
มาหมดเลยนะโทดักคืนชีพอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทางฝั่งของ Flash ฮะอยากไล่ไหม อยู่ที่มุมนี้นะ เจ้าหรือเปล่า
ยังไม่เห็นใครครับข่าวยังน้อยไปหน่อยทางด้านทีมแฟลชไม่ค่อยกล้าเล่น
อาจจะระแวงข้างบนปะหลังคาอะไรพวกนี้กูกลัว ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงฮะ
อีกแผนก็เอา safe ครับปล่อยโดนตรงนี้ไปเช็คก่อนเลยค่อยๆหาของไปเรื่อยๆด้วยมี VGM นี่นะครับที่ยังคงเดินหน้าอยู่8 elim ไปแล้วแต่ว่าครึ่งหนึ่งก็มาจากทีม JV นะ
ครับผม เอาละสิยังไงกันดีล่ะครับเนี่ยตอนนี้ฮะวงถัดไป จะชนกันแหลกเลยไหมหรือว่าจะรอตรงนี้ดูกันครับผมทางฝั่งของชิน โอ้โหเจ็บเลยฮะทางฝั่งโทแดกฮะเพิ่งคืนกลับมาไม่ใช่เหรอครับเนี่ย โอ้โหโดนไปก่อนแล้วหนึ่งฮะ
ยิ่งมาคือในวงประมาณเท่านี้เราเลือกที่จะลงในบริเวณอ๋อจริงๆก็ลงไกลนะแต่ว่าแค่มีคนรอเล่นอยู่แค่นั้นเองครับ
ต้องบอกว่าสวยครับไม่มีอะไรฮะตรงนี้
ผมไปมองโลโก้ P Sport เป็นโทดัก
<laughs>
คล้ายกันเหลือเกิน
ครับผม อ่ะโพโก้ขยับเข้ามาจากซันไซด์นะ
โอ้โพโคยังอยู่นะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ค่อยๆขึ้นมากำลังจะเจอกับ AVR ครับในรอบนี้ฮะ
ครับ VGM ก็ยังอยู่แล้วมีโอกาสจะเข้ามาในช่วงโซนเดียวกันด้วยครับ X-Pan ได้ยินเสียงรถมาแต่ไกลเลย
เลือกที่จะถอยก่อนเลยดีกว่า X-Pan ในรอบนี้เอาชัวร์นะฮะ ขยับตามเพื่อนไปครับทางฝั่ง Excel อุ้ยแล้วโห วอเยอะฮะแต่จะผ่านได้หรือเปล่าเพราะว่าแฟดเขารออยู่เหมือนกันในมุมนี้ฮะ
ครับ
ทางฝั่งชิน จะไล่ไหมเอ้าแล้วมีระเบิดไปโดน Excel ได้ฮะน็อกในจังหวะนี้ตามเลยไหม ชินเอาไงดี มาให้เพื่อนดันไปก่อนฮะอาร์เทมิสมาเปิดงานให้ฮะในตรงนี้ฮะ Excel ไปแล้วครับผม เอาต่อเลยเปล่าแฟดยังไงดีพยายามจะกำระเบิดไล่ที่อยู่เหมือนกันแต่เหมือนจะมีการเล่นงูกินหางหรือเปล่าในจังหวะที่เขาวิ่งหากันไม่เจอฮะทางฝั่งชินเอาไงต่อดี เจอแล้วตรงนี้นี่แหละร่วงไปก่อนเลยครับแต่ว่า Too Fast น่าจะไม่รอดแน่นอนฮะไปอีกหนึ่งฮะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ X-Pan
คอบบ้าโอ้โหไม่มีทรงเลย X-Pan
อ้าวแต่ VGM รอช้อน
นั่นน่ะสิ
VGM รอช้อนแต่ว่าที่แฟดก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับ X-Pan เท่าไหร่ X-Pan จบอันดับ7ตรงนี้ก็ถือว่าได้คะแนนเพิ่มขึ้นมามากแต่ว่าคะแนน elim ไม่มีเลยครับไม่ใช่ X-Pan ทีมเดียวที่เรารู้จักอีกต่อไปครับ
ครับผม โอ้โหแฟด รอเล่น 2-2 อยู่นะฮะแยกฝั่งกันอุ้ยแต่ตรงนี้ฮะเนโรเห็นหัวโผล่ฮะ ลองเคาะดูก่อนเผื่อเจอนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ในตอนนี้ครับ โอ้โหบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่เลยฮะแต่ก็ PE สามารถถมได้นะถ้าอยากตีต้องดูว่าจะทำไหมหรือเปล่าครับ ในตอนนี้
หา position ก่อนครับพี่ X-Pan ในก่อนหน้านี้เขาเป็นทีมที่ปะทะเดือดมากนะตอนนี้เหมือนไม่ใช่ทีมเดียวกันเลยครับทั้งที่
ใช่ ดูแปลกๆอ่ะ
line up ก็เหมือนเดิมไม่รู้ว่าเพิ่งมาช็อตวันนี้ด้วยไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคะแนนก็ดูดีอยู่นะครับ
ครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของจิตใจหรือเปล่าแล้วนะตอนนี้
ใช่แต่ถ้าเกิดเล่นได้อย่างโพโค่วันนี้นี่พรุ่งนี้ก็ยังมีลุ้นครับ X-Pan
ครับผม
เก็บวันเดียวเป็นร้อยครับ
เอา
นิ่งๆครับตรงนี้ทุกๆทีมเอาแต่ว่าเทมิสไปโดนเรนเจอร์คอม้า
โอ
แต่มีโพโค่มาในมุมล่างบริเวณตรงนั้นครับมาในมุมล่างบริเวณตรงนั้นที่ตามเข้ามาเล่นอยู่แต่ว่าทางด้านฝั่งตัวโพโค่เข้ามาเล่นกับทางด้านตัว
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
VGM แล้วเข้ามาซัดต่อเนื่องใกล้ๆนี่มีทางด้านตัวโทดักที่อยู่ทางด้านบริเวณใต้สะพานด้วยนะครับ
โอ
ก็เลยกลาย้เป็น VGM ที่รับกรรมแทนแต่ว่าวีทานเอาเมอร์ซี่ล่วงก่อนแต่ว่าปาระเบิดยัดแบบนี้นี่เหลือแค่เวลาเท่านั้นแหละครับที่ VGM จะล่วงลงไปเพราะขอบวงมันบีบด้วยโพโค่เสียไป2 เสียไป2แล้วตอนนี้ต้องว้าประตูตัวเองกลับมาที่เดิมครับ
โอ้ เจ็บหนักเลยนะพยายามจะไปแลกมาแต่ตรงนี้ฮะ VGM โอ้โหมาจากไหนยิงฮะสวมรอยครับ
โอ้โห ใครมาก็พร้อมรับครับ12 elim ไปแล้วครับทางด้านตัวของ VGM
แถมพยายามจะทำแต้มน่าดูนะครับ VGM ตอนนี้ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่เหมือนกันในตอนนี้เหลือ6ทีม
ใช่ครับ เอาแล้วดู
ในตอนนี้เอ้า
มาหา PE ต่อด้วยอันนี้ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าครับแต่รู้แต่ว่ามากันแล้วทางด้านฝั่งตัวคาบีกับทางด้านวีทานตามมาเรื่อยๆทางด้านตัวบานหาจังหวะยิงแล้วได้เรนเจอร์เลยเพราะมั้นลงมาเนี่ยมาตั้งไอวอลนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วกลายว่าทางด้านตัวโทดักตรงนี้จบไปแล้วนะน่าเสียดายครับถ้าเกิด
อุ้ย อู
VGM จะมาจบตรงนี้เพราะว่าทางด้านตัวโทดักทีมที่เขากำลังขับเคี่ยวกันอยู่เนี่ยเพิ่งจบไปมันมาแล้วส่งคะแนนให้กับ PE Sport ครับ
วีเกมมิ่งจบเลยที่5ฮะ
VGM บอกฝากไปแซงทีมไทยด้วยเพื่อน
โอ้โหเหลือจะเชื่อฮะตอนนี้ PE มี14 elim ฮะ
เหมือนสั่ง Delivery มาเมื่อกี้
นั่นน่ะสิเสิร์ฟถึงบ้านเลยนะ
โอ้โหเสิร์ฟถึงบ้านเลยโดย DSL นะ
ครับผมใช่ฮะถูกต้องนะ
ครับจริงๆยังไม่มีบริการนี้นะ
ไม่มีแต่ส่งของก็ได้นะ
แต่ส่งของได้ แต่ส่งถึงบ้านเลยคือเหมือนสั่ง DSL มาส่งอะ
จริง
เมื่อกี้นะครับทางด้านดีแฟจบอันดับ4ไปครับโพโคอันดับ3อีกแล้ว
โอ้
วันนี้ top three ไปไม่รู้กี่เกมครับสม่ำเสมอมากๆ
มาดีนะ ใช่ แต่นี่ฮะ AVR ครับ10 elim ในรอบนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเลยฮะ
เห็นปะ เราไปบอกว่าเขาไม่มีลุ้นเนี่ยเขาจะ Booyah เอานะ
นั่นน่ะสิแล้วจะกลายว่า8ทีมจะไม่ซ้ำเลยหรือเปล่าต้องรอดูกันนะฮะ
เชียร์ผมเชียร์ AVR
ใช่
เพราะ P Sport กับตัวของ โพโคได้ Booyah ไปแล้ว
ได้ไปแล้วใช่ไหม
อยากให้มันแบบเป็นหน้าสวยๆต้อง
หน้าสวยๆใช่ไหม
AVR ยิงเพื่อนยิง
เอ้ยเจอทางไหน LBT อยู่เหมือนกัน
ก็ใคร
นั่นแหละเอาดิ
ปาระเบิดเก็บทางด้านฝั่ง P Sport ได้ด้วยครับ
เคาะเจ็บอยู่เหมือนกันนะบนหลังคาแล้วนะองค์การอึ๊บ
มีลุ้นโอ้แต่ว่าห้องการ
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้โห ไม่รอด แล้วยิงตรงนี้
อีก หนึ่งไหมอีกหนึ่งไหม
โอ้โห โอ้โห อาหา
เอา
อาหา
โอ้ย
ยังไล่ยังรับไม่ไหวแล้ว AVR
ไม่ไหวครับผมโอ้น่าจะมี
ยังไงน่าจะมี double Booyah แล้วแหละ
double Booyah แน่นอนนะครับในรอบนี้อ่ะแต่จะเป็นใครดีฮะเพราะ
ครับ
PE Sport โอ้นี่เหลือ2คนนะโพโค่ฮะ
ไม่ PE ก็โพโค
แล้ว PE นี่มี17 elim เลยนะ
ใช่ครับ
เดือดมาก
ไม่ควรไหมไม่ควรให้
นั่นน่ะสิ
PE ได้ Booyah นะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าคะแนนเขาจะเฟ้อเกินโพโคครับ2-3 ถ้าน็อก 1ได้ก่อนก็รู้เรื่องแต่ว่าลีมกำลังจะโดนและลีมโดนแล้วลีมโดนแล้วแต่ว่าลีมจะพลิกให้ลีมพลิกมาตรงนี้การไอวอลกลางตัวเองไว้แล้วขอโอกาสพันยาแค่เล็กน้อยขอเป็นผู้พันแค่
ต้องเอาอ่ะ โอ้
2-3 วินาทีก็ได้แล้วค่อยลดยศไปเป็นจ่าไปเป็น10ไปเป็นหมวดแต่ว่าตรงนี้เสียไปแล้วครับเหลือแค่คนเดียวคือหน้าตัวของรัฐน่าจะเป็น PE ครับ
น่าจะไม่ไหวจริงๆนะโพโค่ฮะจำนวนน้อยไปหน่อยนึงฮะก่อนวงสุดท้ายฮะ แต่เอ๊ะเหมือนจะไม่ง่ายนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะ
นี่ไง ปักเข็มขึ้นมาปักใช่ไหมฟันคอเลยหายเลยตรงนี้
มับ นี่เฮ้เขาเฮ่กันนะผม
ทางด้าน PE ครับ double Booyah ในวันนี้ครับเราเป็นทีมเดียวที่ทำได้ด้วยอันนี้คือปืนนะ